มือเหี่ยวมือแก่แก้ด้วยวิธีนี้นะครับ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะหน้าฉันก็ยังไม่มีริ้วรอยเลย <laughs> ทำไมหลังมือฉันเนี่ยมีริ้วรอยแล้วนะครับ หลายคนอาจจะไม่รู้ตัวว่าจริงๆแล้วเนี่ยริ้วรอยที่หลังมือเนี่ยมันเกิดจากการที่มือเราเนี่ยแห้งโดยที่เราไม่ได้รักษาที่ต้นเหตุนะครับ ต้นเหตุของมันข้อที่หนึ่งก็คือการล้างมือบ่อย เดี๋ยวนี้เราล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆนะครับ หรือบางคนก็ล้างมือด้วยสบู่บ่อยๆ สิ่งที่เกิดขึ้นคือใครก็ตามที่ใช้สบู่ในการล้างมือสบู่นะครับมีฤทธิ์เป็นด่างโดยส่วนใหญ่นะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสบู่มีฤทธิ์เป็นด่าง ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือ <laughs> เวลาที่เราเนี่ยล้างมือบ่อยๆนะครับ มันจะทำให้มือเราเนี่ยมีความแห้งเนื่องจากสบู่นะครับ ดังนั้นใครก็ตามจะล้างมือบ่อยๆ แนะนำให้เปลี่ยนเป็น เจลใสๆนะที่เขียนว่าพวก shower gel หรือ shower oil พวกนี้จะช่วยทำให้ความแห้งของมือเนี่ยลดลง ข้อสองนะครับ คือถ้าเป็นไปได้อย่าใช้สเปรย์แอลกอฮอล์นะครับ แต่ใช้เป็นวิธีการล้างมือแทน เพราะสเปรย์แอลกอฮอล์เนี่ยตัวแอลกอฮอล์มันมีหน้าที่ดึงความชุ่มชื้นออกจากผิวอยู่แล้วไปพร้อมกับเชื้อโรค ดังนั้นใช้สเปรย์แอลกอฮอล์ก็ไม่ได้ห้ามครับ แต่ถ้าใช้บ่อยๆเนี่ยรับรองนะครับ แห้งแน่นอนนะครับ ข้อที่สามนะครับ คือหลังล้างมือคนส่วนใหญ่จะไม่ทำอะไรเลยนะครับ ก็คือซับให้แห้งนะครับ เป่าให้แห้งแล้วก็พอแค่นั้นผมอยากจะบอกว่าถ้าเราทำแบบนั้นบ่อยๆ สิ่งที่เกิดขึ้นคือริ้วรอยหลังมือจะมาเร็วมาก เวลาเอาหลังมือเนี่ยไปวางนะครับ ใกล้ๆเพื่อนจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมหลังมือฉันเหี่ยวจังเลยนะครับ วิธีการคือทา hand cream หรือว่าทาเป็นพวก oil นะครับ oil เนี่ยผมจะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เนื่องจากคนส่วนใหญ่เนี่ยต้องทำงานต่อเวลาจับปากกานะครับ มันจะทำให้ oil ติดนะครับ อุปกรณ์สำนักงานต่างๆ แนะนำให้ใช้เป็น hand cream นะครับ ตัว hand cream เนี่ยมีหลายยี่ห้อลองดูว่า hand cream เนี่ยถ้าทาหนึ่งครั้งแล้วอยู่ได้เลยนะครับจนกระทั่งถึงการล้างมือครั้งถัดไปแสดงว่ายี่ห้อนั้นโอเคนะครับ ส่วนของผมเองเนี่ยผมมาที่ญี่ปุ่นบ่อยๆนะครับ แล้วก็รอบนี้มาฮุสเซนบอสผมก็พกตัว hand cream มาด้วยนะครับ ตัว hand cream เนี่ยถ้าเกิดว่าทาแล้วมันสามารถอบอุ้มความชุ่มชื้นได้เนี่ยหลังมือเราจะชุ่มชื้นตลอดนะครับ ถ้าเราไม่ล้างมือต่อหลังจากนั้นนะครับจะชุ่มชื้นตลอดเลยนะครับ ส่วนใครก็ตามเนี่ยที่หา hand cream นะครับไม่ได้นะครับ ยี่ห้อที่สามารถอบอุ้มความชุ่มชื้นได้ตลอดแนะนำตัว hand cream ที่ผมใช้อยู่ที่คลินิกก็ได้นะครับ ถ้าใครอยากดูสามารถพิมพ์คำว่ามือแห้งใต้คลิปนี้นะครับ ถ้าใน สิบ นาทีทีมงานผมไม่ไปให้ข้อมูลเกี่ยวกับ hand cream เพิ่มเติมนะครับ สามารถทักที่ LINE แอท ดร.ทีม หรือ inbox ของ Facebook ด้านล่างนี้ก็ได้นะครับ ขออวยพรนะครับสำหรับใครก็ตามนะที่ไม่อยากมือแก่นะครับ ก่อนหน้าแก่นะครับ แนะนำว่าให้ทา hand cream บ่อยๆ แล้วก็หลีกเลี่ยงการใช้สบู่ล้างมือและ สเปรย์แอลกอฮอล์แต่เปลี่ยนเป็นการล้างมือด้วย shower oil หรือ shower gel แทน รักทุกคนนะครับ ใครชอบไอเดียที่พร้อมนำไปใช้ได้เลยแบบนี้จากหมอทีมนะครับ ใน YouTube Facebook ไอ จี TikTok และ Twitter สามารถติดตามได้ในชื่อเดียวกันว่าหมอทีม Doctor Team แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ